เล่นเหยื่อตัวนี้ครับ บรรษาเบทตัวนี้วันนี้มากับคัน Rebellion Alpha เอส บี ตัวเก่า เปลี่ยนลูกปืนเซรามิก ตัวนี้ใหม่ล่าสุดครับของไดว่า
ครับพี่เอกครับเพิ่งเจอกันข้างทางเมื่อสักครู่นี่เองไง
น้าไปไกลได้ไหม
เอาดิไปได้หมดเลยครับ
อ๋อ
วันนี้เพจกันนะนำเราเข้าหมายนะครับ
เป็นเรื่องบังเอิญครับที่พี่เขาเคยดูช่องของผมด้วยนะฮะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีตัวตามครับทุกคน มีตัวตาม
อย่างที่คาดการไว้ครับไม่ผิดแน่นอนสำหรับตัวนี้ฮะ
นั่นไง เอาละของเราตัวแรกทริปนี้ สไปซ์ครับตัวเล็กนะโอ้
ของคดีจริง
นี่
ไม่ได้โม้ครับ
ไม่ได้โมโอ้โห กระเด็นเห็นไหมใช้รุ่นใหม่ว่ะ เด็กว้าว นี่มันชอบว้าวแบบนี้เด็กๆอ่ะ นี่อะไรเหยื่อตัวนี้ซื้อเองด้วยนะ
ใช่
ซื้อใน TikTok ใช่ไหม
ใช่ครับผมซื้อใน TikTok ครับ
เออ กันดราม่าแล้วกัน เดี๋ยวเอาไปเลี้ยงสปีชีมาปล่อย ช่อนหมดเลยนะครับ
ครับ
ช่อนนะพวกพวกมึงดูนะช่อนนะเดี๋ยวเราปล่อย ปล่อยปลาคนอื่นไปนะครับเนอะกี่ตัวไป
โอเค
มาประเดิมกันหมายแรกก่อนครับทุกคน วันนี้ผมเล่นเหยื่อตัวนี้ครับบรรษาเบทตัวนี้เป็นสไปร์นะครับ หกจุดห้า เซนยาง ที พี อี ครับลอยน้ำนะ ต่อชุดหน้าแบบนี้ครับ ล็อก stopper ตะกั่วสองกรัม แล้วก็ตัวเบ็ดที่แถมมาให้เกี่ยวเลยครับ ตัวนี้ยืดได้เยอะมากนะ เหนียว โคตรเหนียวเลยครับ มาเรียบร้อย และที่สำคัญไม่พูดถึงชุดอุปกรณ์วันนี้เลยไม่ได้ครับ วันนี้มากับคัน Rebellion หกขีดสิบสี่ แล้วก็ลูกรักของผม Alpha เอส บี ตัวเก่า เปลี่ยนลูกปืนเซรามิกสองข้างเป็น micro spool เป็นไมโคร เป็นไมลูกปืนแบบไมโครนะครับ แล้วก็ข้างในก็นี่สีม่วงนี่ spool เลครับนะ เดี๋ยวจูนกันก่อน ปรับกันก่อน โอ้โห โคตรพุ่ง ไปเดี๋ยวมาตามลุ้นด้วยกันนะครับ จะเป็นยังไงข้างทาง นี่เฮ้ย ตัวนี้ใหม่ล่าสุดครับของไดว่ามาเจอนะเขาพอดีพี่ชื่ออะไรครับ
ก่อนอื่นนั้นผมต้องแนะนำก่อนนะครับ พี่เอกครับเพิ่งเจอกันข้างทางเมื่อสักครู่นี่เองเห็นเขายืนตีอยู่แล้วผมก็กลับรถมาถามว่าวันนี้ปลากัดหรือเปล่าก็เป็นจุดเริ่มต้นของการรู้จักกันครับกับทีมนี้กับพี่เอกนะฮะแล้วก็ไม่ห่วงอุปกรณ์ด้วยผมจับตลอดเลยนะแล้วให้ลองให้อย่างนั้นอย่างนี้ตลอดเลยครับขอบคุณมากๆนะครับ
ครับชื่อเอกครับผม
พี่เอกนะ
ครับ
นี่ โอ้ยนี่ไวเปอร์แน่นอนสาย
ใช่ครับอ่า Viper Premium แต่ว่าใช้ไปสักพักใหญ่ๆแล้ว
ไวเปอร์พรีเมียม
นั่นนะครับและในมือผมคือสติทเอทู
หมุนหมุนขวาครับนะ
ครับลอกในฝันของใครหลายๆคนรวมถึงตัวผมด้วยตีโคตรดีโคตรเนียนส่งเหยื่อโคตรแม่นครับตามแบบฉบับเรือธงของไดว่าเลยครับตัวนี้นะ
ใช้ได้ครับ แต่ตีอย่างเดียวนะครับ ตีอย่างเดียว หมุนขวาไม่เป็นครับทุกคน ลื่นมาก มีความรู้สึกว่ามันจะเล็ก
ใช่เล็กกว่าสติ๊กเดิมครับใช่ครับแล้วก็น้ำหนักเบาลง
เล็กนะ ใช่ไหมครับ เนี่ยเห็นไหม
ถ้าจำไม่ผิดนี่จากร้อยเก้าสิบห้าเป็นร้อยหกสิบกรัมครับ
อืมตีดีมากเลยครับ
คือน้าลองสังเกตตรงคอนสปูลจะไม่มีปรับคอนสปูลแล้ว
อืม
ใช่
เออ
และที่สำคัญพี่เอกรู้แม่นรู้จริงมากๆครับตัวผมเองไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีและเป็นเพียงแค่ผู้ใช้งานโง่ๆดื้อๆทื่อๆนี่แหละครับ
อืม
ใช่ มันจะเป็น ชื่อ ระบบอะไรสักอย่างเดี๋ยวผมขอ search ให้ดูดีกว่า
เออไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
มันจะ
แต่แต่บริษัทไดว่านะครับพวกเองใส่นี่มาหน่อยครับใจหายครับเวลาไปล้างเนี่ยนึกว่าน็อตหายเนี่ยตรงเนี้ย ใช่ไหมพี่
<laughs> ใช่ใช่
เออของผมเป็นครับว้าวุ่นกันทั้ง ติ๊กต็อก เลยนะ คนเป็นพันครับลุมกันตอบนะครับมันไม่มีตั้งแต่ออกบริษัทแล้วครับ
<laughs> ครับผม
<laughs>
ไปทางนี้ผมไม่แน่ใจแต่ว่า แล้ว น้าไปไกลได้ไหม
เอาดิไปได้หมดเลยครับ
อ๋อถ้าหมายผมไม่รู้จะซ้ำกับของน้าไหมมันจะอยู่แบบแถวลำพูนอ่ะมันจะเป็นคลอง
เอาเลยไปเลยผมไปไป
อะไรอย่างเงี้ย
ไปเดี๋ยวพี่เอกวันนี้พี่เอกนะนำเราเข้าหมายนะครับลำพูนนี่ฮะนัดลำพูน ถ้าเราไม่จอดเมื่อกี้เราก็ไม่ได้เพื่อนใหม่ครับนะ
เป็นเรื่องบังเอิญครับที่พี่เขาเคยดูช่องของผมด้วยนะฮะแล้วก็คุยกันสักพักหนึ่งเคมีเราตรงกันฮะวันนี้ก็เลยถือเป็นโอกาสนิมิตหมายดีที่เราเริ่มต้นทำความรู้จักกันนะครับกับพี่เอกครับทุกๆคน
มาแล้วพี่เอกพาเราทัวร์ครับวันนี้
ไปเดี๋ยวเราวันนี้เราจะ ลุยกับพี่เอกหนึ่งวันครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง
ก็ไม่รู้ว่าแกจะพาเข้าหมายแบบไหนครับ ผมเอาเหยื่อมาอย่างเดียวด้วยวันนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย มีตัวตามครับทุกคน มีตัวตาม
แล้วผมก็มั่นใจว่าตัวนี้ยังไงก็กัดกัดแน่ๆครับก็เลยตีย้ำๆย้ำๆไปเรื่อยๆจุดเดิมๆครับเดี๋ยวมันออกมากัดแน่ตัวนี้นะชมครับ
ตัวแรกของวันนี้เลยเนี่ย กัดนะลูกแน่นไง เอาละจ้ะ
อย่างที่คาดการไว้ครับไม่ผิดแน่นอนสำหรับตัวนี้ฮะ
แน่นไง เอาละจ้ะ โอ้ โอ้โหฟองฟอดเลย โอ้ยตัวแรก ตัวแรกของฉัน
เป็นเรื่องปกติของช่องนี้ครับกัดแล้ววัดไม่อยู่นี่แหละ
อ่าปลาของเราตัวแรกทริปนี้
แต้มแรกวันนี้ โอ้
สไปซ์ครับตัวเล็กนะ หกจุดห้า เซนของพี่เอกนี่
ตัวเล็กตัวใหญ่เสร็จหมดครับ
ลอกก็ ลอกก็สวยนะครับนี่ โอ
<laughs>
้สไปซ์เหมือนเดิม
ใช่
ไปเหมือนเดิมครับทุกคน
ตัวน้อยก็ไม่รอดครับ ผมบอกเลย ของคดีจริง
นี่
ไม่ได้โม้ครับ
ไม่ได้โม้ครับ มาตกปลาด้วยกันนี่ขี้โม้แม่งทุกคนเลยเว้ย กัด โอ้โห กระเด็นเห็นไหม เฮ้ย
และวันนี้พวกเราสองคนคุยกันว่าถ้าได้ปลาเราจะเอาไปปล่อยด้วยกันถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีครับที่เราได้เจอกันวันนี้นะเพราะว่าไหนๆปลามันก็ไม่กัดอยู่แล้วครับทุกคนกัดยากมากวันนี้
แล้วนะ แม่โอ้ มันซวยอย่างนี้แหละครับ <laughs> เฮ้ย
กัดไม่โดนเหรอ
กระโดน
โอ้
วัดลอยเลย
โห
นี่สไปร์ครับทุกคนวันนี้แก๊งสไปร์เว้ยรุ่นเก่าไม่ใช้ครับเด็กไม่ว้าวใช้รุ่นใหม่ดีกว่า เด็กว้าวนี่มันชอบว้าวแบบนี้เด็กๆอ่ะนี่
แต่ที่แน่ๆพี่เอกก็ยังทำผลงานต่อเนื่องเลยครับ
พี่เอกได้แล้วครับ เอ๊ แต่เราขับรถไปดูป่าพี่เอกนะ
นี่ครับผมสไปซ์เป็นไงโหจัดมาอีกแล้วแต้มที่สามอันนี้ตัวใหญ่ใครพวกเลย
นี่
ไม่ธรรมดาจริงๆครับเหยื่อตัวนี้
แล้วแล้วแล้วปลาตัวนี้เอ้ยแล้วปลาและเหยื่อตัวนี้ซื้อเองด้วยนะ
ใช่
ซื้อใน TikTok ใช่ไหม
ใช่ครับผมซื้อใน TikTok ครับ
เออ แล้วบังเอิญเจอพี่เอกวันนี้วันแรกด้วยพากันออกมา
ครับผม ครับ
เลยสไปซ์ของแต่ต้องพี่เอกเด้อ
อืม <laughs>
พี่กี่แต้มมันเนี่ย
ครับผม ใช่โอ้สี่แล้วครับผมใช่
สี่แล้วเหรอ อ่ะอ่ะตัวเดิมครับ
เออ
สี่ตัวแล้วครับไม่ขาดเลยนี่ตัวนี้
ใช่ไม่ขาดเลย
เออ
ดีมาก
เอออ่ะ เก็บเลยครับพี่
ครับผม
โอ้โหสุดยอด อืมโอเคครับทุกคนครับตอนนี้ก็เดินทางมาปล่อยปลาตรงนี้ นี่ครับเขตอนุรักษ์ฝากปลาช่อนสี่ห้าตัวแล้วกันเป็นผลงานของพี่เอกนะครับ กันดราม่าแล้วกันเดี๋ยวเอาปลาเลี้ยงสปีชีมาปล่อยช่อนหมดเลยนะครับ
ครับ
ช่อนนะพวกพวกมึงดูนะช่อนนะสี่ตัวของพี่เอกหมดเลยนะครับเดี๋ยวเราปล่อย ปล่อยปลาคนอื่น อะไรนะครับเนอะ กี่ตัวไป
โอเค
ก็ไว้เจอกันนะลูกครับทุกคนก็วันนี้หมดเวลาสำหรับผมและช่องนัทมาเย่อแล้วก็ ติดตามทุกช่องทางเลยครับพิมพ์เข้าไปนัทมาเย่อแล้วก็จะมีของพี่เอก
ครับผม
พี่เอกเป็นช่องอะไรนะ
ครับหวัดไม่ดีหายใจลำบากครับใน TikTok ครับผม
หวัดไม่ดีหายใจลำบาก TikTok ชื่อช่องไม่ก็แปลกละเข้าไปดูแล้วกันนะครับนะ
ใช่อะไรแปลกๆรวมอยู่ในนั้นเต็มเลยครับผม
เอล เอลเจอกันใหม่แล้วนะครับทริปทริปหน้านะเจอกันนะครับทุกคนเจอกันสวัสดีครับ
ออกเดินทางไปกับความรักไปชิวๆกันไปเที่ยวสวรรค์ล่องตามแม่น้ำดินแดนแห่งนักตกปลา
โชคดี
เก็บกระเป๋า